โค้งสุดท้ายเลข โอ้เลขก็ตรงงามเลย เลข โอ้เลขเก้าพ่อใหญ่เก้าโอ้ตัวใหญ่แห้งวันนี้ตัวใหญ่แห้งครับ ครับไก่ครับผม
เชื่อ
แมนครับไก่ครับ สวัสดีนะครับ คุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาหาคุณลุงตาทิพย์ในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ มาตามความฝันของคุณลุงตาทิพย์ ลุงตาทิพย์เขียนเลขลงดิน งวดนี้โค้งสุดท้ายจะได้เลขอะไร เดี๋ยวเราเข้าไปหาคุณลุงตาทิพย์กันนะครับ ไปกันเลยในช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้ มีทีเด็ดให้กับ FC แน่นอนนะครับ ชมคลิปนี้ให้จบเด้อแสดงตัวเลขเด็ดๆ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
มาอันนั้นน่ะต่อมาแหละแต่ว่า
อืม
วังขึ้นเดี๋ยวเสียว่าพังอีกเสียว่าให้
ครับครับ
บ่ใช่ เสียว่าความผันกลางๆมาให้พังหน้า
อืม
เออจะออกเลขออกมาอันนั้นคือบอกว่าไอ้30กับ91นี่ก็บอกว่าหนึ่งต่อมาเองนะ
30กับ91
เออ
โอ้แต่ว่าช่วงโค้งสุดท้ายเด้อพ่อใหญ่
ฮะ
ชื่อว่าโค้งสุดท้ายอีหยังก่อ
บ่บ้านกันเรื่องผันว่าไปเลี้ยงควาย
ครับ
เออไปเลี้ยงควายนั่นก็ไป โอ้ว่าแม่นละไปเลี้ยงควายบ้านนี้นั่นก็ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายกันอันนี้ในภาษาจำหน่อยสองคน
เดี๋ยวผู้สาวซ้ำน้อยสองคน
บ้า บ่มันเลี้ยงควายนำกันก็เลยอันนั้นมาสินางไปบอกเล่นยองแกน้ำมันเข้าไก่มันไปก็บ่ได้นะ
อืมอืมอืม
บ้านอยู่ไปอยู่มามันก็ค่ำซะแล้วบาดนี้ บาดนี้มันค่ำเลย พวกสองคนคือบ่เมื่อบาด คือบ่เมื่ออันนี้ว่าบ้านเขาไปเขามามันนอนซะแล้วบาดนี้ห้วย
อืม
มันนอนก็สิว่าแม่นแป้นๆซะเนาะบ้านก็ในใจก็ว่าห้วย สิหีเนาะรับก็น่าเหมือนคิดว่านะ
คือ
เออสิว่าเป็นแป้นจังซี่ละ
<laughs> ว้าย
เออบ้านนี้มันก็นอนหลับซะแล้ว บาดนี้เออ
บ่
บาดนี้มันก็พากันนอน
อืม
น่ะ เขาก็ยับเข้าไปใกล้ซะแล้วบาดนี้
อืมอืมอืม
ใช่ใจเลยเนาะมันอีหนึ่งมันก็อยากง่ายกว่าแน่หนาหนาแน่อีหนึ่งก็บ้างแต่ว่าคนพอแล้วทั้งคู่
อืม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  ครับ
เออมันอีหนึ่งมันก็บ้างแต่ว่าพอแล้ว
อืม
บาดเหตุใจเนาะว่ามันนอนหลับบัดยับเข้าไปไกลๆใช่ไหม
อืม
ยับเข้าไปไกลๆก็
อืม
บ้ามันนอนลูกบนขามันก็มันบ่ปากมันนอนหลับ
เออ
บาดก็เฮ็ดซะแล้วบาดนี้
ห่วย
เฮ็ดซะตัวบาด
ว้า
ไปแต่ก็บ่เบิ่งนมบ่เบิ่งหีบ่เบิ่งหยังบ่บ้านแนวย่านแนวย่านมันนอนตื่น
บ่
เออก็บ่หันมาก็สิไปบ้านก็ย่านมันตื่นบ้านก็เฮ็ดเลยเด้บัดนี้
อืม เออ
เฮ็ดก็ก้อยก็เข้าคาขอมือนี่ทำป้ายค่อยนี่ล่ะก็แนวเด็กน้อยเนาะ
เออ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 
เออป้ายเฮ็ดแห้งก็บ่หาเฮ็ดแห้งนะใหม่ๆเนาะ
เออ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 
บาดเฮ็ดแล้วบาดนี้ก็ เอามาบ่ไหวคือเก่าบาดก็ป้าบาดนี่สิเฮ็ดปีที่สองแล้วบาดจะว่า
ครับ อืม
บ้า กูจะมากำลังคือบ่เก่งเลย
บ่เก่งเออ
เออนางมันจะหน่อยใหม่กำลังมันมาก่อนเนาะว่า
อืมๆ
เออบ้านนี่ก็เฮ็ดอีที่สองอีกได้บัด
ครับ อืม
เฮ็ดอีที่สองไปขึ้นเบิ่งโอ้ยมันก็งามเนาะคนก็ขาว
อืม อืม
นี่จนนี่จะเปิดขึ้นมาแต่ก่อนเบิ่งแต่ว่าอีเห็นก่อนบ่ได้เบิ่งเนี่ยมันหลับเนาะ
เออ
เออเนี่ยว่าแม่โจ้นั่นจะไปหลับเลย
<laughs>
บ้านคนที่สองนี่อันนี้เปิดขึ้นก็เบิ่งแล้วบ่
เออ เออ
เนี่ยเบิ่งเนี่ยก็เกี่ยงคนร้อนอยู่เนาะว้า
ครับ
คนก็เห็นก็บ่มีหมอยได้หน่อยเนาะ
ครับ
เออก็ให้ก็เขาค่าขอมือ
<laughs> ครับ
เออค่อยก็เฮ็ดเข้าไปเขาค่าขอมือ
โอ้
เออมา
<laughs>
ว่านี่ก็เอาปกไว้คือเก่าได้บัดนี้
เอ
เออก็อยู่มาอีกเครื่องคืนในบัดเออกำลังมันมา
อๆๆ เออ กำลังมาอีกโอ้
เออกำลังมาไปมาได้เฮ็ดอันนั้นเทื่อที่สองไอ้คนผู้ที่หนึ่งก็เขาเคยหนึ่ง
เออ อา ครับ
เออบัดเขาเคยหนึ่งก็อันนั้นเอาปกไว้คือเก่า
อืม อืม
มันหูอยู่บัดนี้
เออ
เอออีคนที่หนึ่งมันหูแต่มันหาให้เฮ็ดบัด
ครับ อ
เอือก็เฮ็ดอยู่
ม
บัดนี้ก็อยู่ไปอย่าให้กำลังมันมาให้ก่อนมันเมื่อยเอออย่าถูไปเนาะเมื่อย
ครับ ครับ
บ้า บ้านนี้ก็ ถือว่าอยู่รถพอชั่วโมงก็บ่ถึงชั่วโมงดอก
ครับ
ว่าก็เลยเฮ็ดอีที่สองเนาะก็เปิดขึ้นเบิ่งเนาะ
ครับ
ว้า บัดนี้
อืม
เบิ่งมันก็เบิ่งคักแน่เนาะอีนี่มันนอนนั่นมันหลับมันนอนบ่จริงหรอกก็เบิ่ง
ครับ
เออก็ ค่อยมันถือหินทีนึงแล้วมันถือน้ำที่แม่มันก็ตึงขึ้นนะเออมันไม่เหลื่อมขึ้นนะ
อ๋อ ครับครับครับ
เออที่ขอบ
ถูกฝันแบบนี้ถูกสามตัวแท้ๆล่ะแป้น
เออขอบ เออขอบมันแดงจึงครึ่ง
มันได้เด้มันได้
นะ
หือ
แล้วไอ้ขอบมันก็แดงจึงครึ่งเลยบัดนี้ป้า
<laughs>
บัดนี้เฮ็ดนี่บัดนี้ เออเฮ็ดแถวแห้งเนาะเออก็เขาได้ครึ่งนึงบัดนี้
ครับ เออโอ้เว้าแป้นแรงคักเลยบาดเทื่อนี้โอ้เอาเป็นแป้นเลยล่ะเนาะเอาเป็นแป้นเลยเอาเป็นแป้นเลย
เออเฮ็ด เออบ่จะว่าแต่ เออ มานี่เออก็
เออ
เฮ็ดให้เขาครึ่งนึงเบิดเดียวอะไรนี่
เบิดเดือนแล้ว
เออมันเขาครึ่งนึงบัดนี้ก็เอาไว้ก็มาโปะไว้บัดกันอยู่แล้วบัดนี้มาฮอดอันนั้นไป
อืม อืม เออ
อันนั้นที่ฉลาดที่เขามาที่หา
เออ เออ
ว่ามันมาจนนอนว่าน้ำเจ้าของนะว่าอันนั้นน้ำมันสิมาอีกทีว่าเฮ็ดอีกก่อนมันสิแจ้ง
ครับ โอ้นอน โอ้มันสิแจ้งแล้วสินำอีก
เอ อว่ากำลังเจ้าของนะมันสิมีน้ำมาจากไหน
โอ้ เออ
เออว่าคิดว่าเนาะบ้านนี้ก็
ครับ
บ้านนี้เสร็จคนที่หนึ่งอีกแล้วบัด
ครับ
ตามเข้าไปอีกบัดนี้โอ้ยนั่นมันค่อยถึงเห็นมันถึงน้ำเนี่ยมันก็ตึงที่เนาะเออมันดึงขึ้นดิ
ครับครับ หนึ่งเลย
เออหินเนี่ยมันดึงขึ้น
บ่
เออเฮ็ดงานมันเฮ็ดมันก็จำเลยบัด
จำ
เออจำเลยบัดเออเฮ็ดสามจำเลย
จำเลย บ่
เออจำเรียบไปไปเลย
โอ้ยแม่นสิ 51ซะแล้วบ่นี่
เออบ้านนี้ก็มองไปอีนี่บ่ ได้เบิ่งหีบ่ได้เบิ่งนม
ครับ
เออคนผู้ที่หนึ่ง
อืม
บัดนี้เบิ่งแต่คนผู้ที่สองนี่แล้วโอ้ยบัดนี้มามันก็เนาะแม่เบิ่งเบิ่งคือเนี่ยหมดแล้ว
ครับ อืม
อ้อหีเหลี่ยมมองๆเลยป่ะ
เลื่อมม่งๆ
บัดนี้มันขอบมันแดง แดงเสร็จแล้วจะขึ้นตาก็ไปมันก็ว้ายก็เห็นแห้งไงแล้วมัน
ครับ
เออโน่นนั่นนี่มันนอนบ่ตื่นมันถึงบ่ฮู้เฮ้ยมันฮู้มันบ่ปากก็บ่จัก
อืม อืม
เอ้ยเฮ็ดแล้วมันก็จำลิบเลยบัด
อืมลิบเลย
เอ้ยลิบเลยทั้งสามคนเออทั้งสองคนนี่
บ่
เออเขาจำทั้งสอง
บ่โอ้ยออกแท้ๆเลขนี่
เออบัดนี้มาเฮ็ดอีมานี่ก็จำลิบเลยบัดนี้
โอ
เอ้ยเฮ็ดยาก
้ ฝันมื้อเหิงนี่ฝันมื้อคืนบ่
บ่จนสิพันมันสิขึ้นก่อน
คืนก่อนอ๋อ
เออขึ้นก่อนบัดนี้มามึง
ครับ
อันนั้นฝันก็โอ้ยนี่แน่นอนขับไข่ไปคราวเดียว
บ่
เออบ้านนี้จะมาอยู่เหมือนขึ้นอยู่ จะมาจะได้ก็นอนบ่หลับเฮ้ยนอนบ่หลับมามันเป็นสิแจ้งพันจังซี่แล้ว
อืม อืม ครับสิแจ้งมื้อคืนนี่
บ้านนี้
อ๋อครับ
ก็พันจังซี่พันว่าเฒ่ายาย
ๆอืม อืม
เฒ่ารักษายายอันนั้น
อืมสิเอาที่เด็ดมื้อคืนนี่ล่ะ
แม่ ให ญ่เฒ่ากับแม่ผมแพงนะ
อ๋อครับๆ
เออเฒ่าแม่เราก็อยู่บ้านนี้เขาก็หนีไปเบิดบ่มีคนอยู่นำลาวแน่บัดนี้
ครับ
บ้านนี้เราถึงลงมาเราก็ลงมาบ่ได้นะเราว่าเอาลงนะเราว่าถึงลงไปหาลูกหาหลานแล้วว่า
อืม อืมอืม อืม อืม
อยู่นี่ก็ถือบ่ได้ซื้อข้าวกินน้ำแล้วว่าบ่มีคนเบิ่งเรา
อืม อืม
อันนั้นเถอะแม่ผมแพงก็ตายเนาะก็เหลือแต่ลูกแต่หลานบ่มีคนเบิ่งนะ
ครับ
เออมานี่ก็ เอาลงบอกลูกบอกหลานมันก็ลงบ่เป็นแล้วเนาะผู้หญิงเนาะ
อื มๆๆ
เออ มันก็บ่มีอยู่พอคุยอยู่พอคนในบ้านนี่ก็
อืม
เหลือแต่เฮาดิ
บ่
เออเวลาลงนั่นเนาะคนเฒ่าลงแล้วคนเฒ่ากับคนใด
อืม เออ
เออมาก็โจมลงเนาะบ้านนี้เฮาก็
อา
ลง บ้านเฮาก็บ่ให้สู้บ่ไหวเลยมาซอยนะมาโจมให้แน่ซอยไงลงทางได้ไง
เออๆเออ
เออเรากอดคอเฮาแล้ว เออ
ก็เลยเอาเราลง
ก็ลงมายังแต่ขาเราจะทึ่ง
อ๋อ
ว่ามาจับขาลงให้แน่ว่าเออ
อ๋อ
แล้วก็แล้วว่าอันนั้นจับขากันลงมา
ครับ
มาในเชิงลูกหลานเราโอ้ยผู้ใดเอาลงมาเอาลงมาแล้วเบิ่งเอาเด้อว่าซั่นมันว่าเฮาก็บ่ปากแกเนาะว่ามัน
อืมๆว่า เออ
ยังว่ามันญาติหิโกโหติกาแม่นอยู่แต่ว่ามัน
เออ
เป็นลูกแม่ไงคนอื่นเออบ่แม่นแม่ไงอันนั้นเฮาเอง
เออๆๆ อืม
ว่าก็ลงมาแล้วบัดแล้วก็ไปก็อันนั้น เขาแม่สีนี่ล่ะพี่น้องของแม่ไงของแม่สีเขาแม่ผมแพงนี่ล่ะ
อืม ครับ อืมๆๆๆ
เออ เจ้าหอยแป้งหอยแพงนี่ละลูกเต้าเขา
อืม อืม
บ้านนี่มันว่าผู้ใดลงมาเบิ่งเอาเด้อมันว่า
อืม
เฮาก็บ่ปากได้เฮาก็ว่าบ่มันบ่แม่นไงเฮาก็ว่า
อืออืม
เออเฮาเอาลงให้บ้านเฮาว่าเลขนี่มัน มันถือเป็นเลขล่างแล้วลงเนาะ
ครับถือเป็นเลขล่าง
เออตัวนี้เป็นเลขล่างเฮาว่า เฮาก็ว่า91มันมาถือกับอันนี้ถือเลขมาให้มาแต่ก่อนนี่บัดเราถอยย้ายลงมานี่มันมาถือกับเลขให้ 9 91
เก้า 91
เออเฮาว่ามันถือมาเข้ากับ91เฮาว่า
โอ
เออ
้
มันถือมาเข้า91มันเป็นเลขกลาง
อืม
เออ
คนเฒ่านำ
เออ คนเฒ่านำ
คนเฒ่ากับเก้า
เออ เฮาว่าเฮาเองเอา
ค่ะ
ลงนี่เฮาว่าเฮาคันสิเป็นหนึ่งเฮาว่า
อ๋อเป็นหนึ่ง
เออเฮาตีมันใส่กับเฮานำ
อืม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 
เออคันบ่ตีกับเฮานำเฮาว่ามัน90บัดนี้ก็
อ๋อ
90มันออกไปแล้ว
90มันออกไปแล้ว
เออบัดเฮา
ตามแรกๆว่าสิตี90
เออบ่
บัดทีนี้ว่ามาเป็น 91
บัดนี้เฮา บัดเฮาตีใส่กับเฮายังเป็น91เออเฮาเป็นคนหับลงมาเออเฮาเป็นคนหับอยู่ใต้
อ๋อ อ๋อ เออเออเออ
เออบัดเฮาก็เลยว่าสิตีเป็น 91 เออ
อืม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 
มันเป็น91มาบัดนี้ที่เฮาเฮ็ดอันนั้น เด็กน้อยผู้สาวน้อยๆที่เป็นเลขหยังบัดนี้
เด็กน้อยผู้สาวน้อยผู้สาวน้อยสองคน
เว้าตัวนี้มัน เออ
เออ
น้อยๆสองคนแล้วเฮา
เออ
ก็เฮ็ดผู้ละสามเทื่อ
<laughs> เฮ็ดผู้ละ
เออ
ผู้สาวน้อยสองคน
เออได้เฮ็ดผู้ละสามเทื่อ
เออผมว่าเลขสิเข้าได้ผู้นี่ฟันผู้สาวนี่เลขสิเข้าได้
เออ เออเขาตัวเมาให้เขาบัด
เนาะ เออ
เออเฮ็ดเทื่อหนึ่งมันบ่เข้า
เออ
มันเข้าแต่ปลายมัน เออเขาแต่ปลายน้อยๆ
เออ เออ
เออแต่ปลายหัวควายเฮานี่นะ
เออเออเออเข้านิดเดียว
เออถ้าเทื่อสองเขาครึ่งหนึ่ง
อืม
ถ้าเทื่อสามจำเลย
จำเลย
เออเฮ็ดสามเทื่อ
สามเทื่อ
เออคนหนึ่งเลยเฮ็ดผู้ละสามเทื่อ
เออ
ว่าเฮาว่ามันเข้าเลยเนาะเลข
เข้าเลขเข้า
จังไดพ่อใหญ่มื้อคืนพ่อใหญ่
เออเข้าแล้วว่าเลขแล้วสิเข้าแล้วว่า
ฮะ
ได้เฮ็ดเด็กน้อยสองคน
เออ มาได้
มันสิสองหนึ่ง
เฮ็ดผู้ละสามเทื่อ
เฮ็ดผู้ละสามเทื่อ
เออเอาแป้เบิ่งบัดนี้ เป็นเลขเบิ่ง
แปลให้เป็นเลขเบิ่ง
เออแต่ว่าสองนี่สิมีละสองนี่เนาะ
เป็นเลข ครับ
เออแต่ว่าสามนี่มันถึงที่จังไดว่า
สองคนกับสอง สามคน
เออสามมัน
ถ้าผมว่าถ้าเป็นเด็กน้อยมันสิเป็นหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม เนาะ
บ่สิตีเป็นเลขสามโตบ่
เป็นบ่พ่อใหญ่ ฮะ
ตีเป็นเลขสามโตบ่
นี่แม่นครับ
บ่คันสามโตกับผู้หญิงอีกนึงก็หนึ่ง
ครับหนึ่ง
หนึ่งมันก็เฮ็ดสามเทื่อเนาะ
ครับสามเทื่อ
มันอีหนึ่งก็เฮ็ดอันนั้นอันนึงก็เฮ็ดสามเทื่อ
ครับสาม
เออบ้านนี้มันเป็นสองคนมันนอนนำกันนี่นะ
เออเออเออ
เออนี่แหละมันนอนนำกันนี่แหละเออ
321บ่พ่อใหญ่
เออเออ
โอ้ผู้เด็กน้อยสองคนเนาะหรือว่าพ่อใหญ่ว่าจั่งใด
บ่เออเออสบายถึงใจ
ครับ
ที่เป็นอันนั้นสามก่อนบ่ให้ที่เป็นสองก่อน
อ่าหนึ่งสองสาม
หนึ่ง มันสิบ่เป็นหนึ่ง
บ่เป็นหนึ่งบ่พ่อใหญ่
บ่เป็นคันเป็นกับคนสองคนก็สิเป็นสอง
ครับ
เออก็จะสิผู้หนึ่งก็สามเทื่อ
ครับ
ก็สิเป็นสามเท่านั้นล่ะ
สองสามท่อนละ
เออ เออ สอง สอง สาม แต่ว่ามันถือผู้ละสามเทื่อนี่แล้ว
มันผิดตัวนี้
เออ มันผิดตัวนี้แหละ
อ๋อ
เป็นทีเดียวเลยบ่
เออ
เออ อันนั้นสองสามนี่นะ
โอ้ พ่อใหญ่ว่าสองสาม
เออ สิตีเป็นทีเดียวเลยบ่ บ่
ครับ
ตีให้เป็นหกดอก
เออ
เออ
อ่ะ มันเพิ่มมากกัน เพิ่มมากกับ 91
เออ
เพิ่มมากกับ 23
เออ บัดนี้ แล้วกันมัน 03 แม่นบ่
ครับ
มันสิบอกแต่ตะวินนะ โอ้
ตอนแรกๆ ตอนแรกๆ 30 03 30 03
เออ เออ เออ
ให้กลับนำ
เออ
มาตัวที่สองนี่ มา 91
เออ มา 91 แต่ว่าสิเป็นเลขล่าง
ครับ แต่ว่าสิเป็นเลขล่าง 91 นี่
เออ
อ๋อ มีล่างมีบนนี่ เลขล่างเลขบน แต่ว่าเพิ่นมักแฮงได้ไอ้ 91 นี่
เออ 91
ตัวสำรองมันก็คือ 23 เนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออ เออ เออ
ตัวสำรองมันเนาะ
เออ เออ
เออ มีตัวสำรอง มีสามคู่เท่านั้น
นี่จังซี่แล้ว ไอ้ตัวว่า สิกับเด็กน้อยนี่ บาดเฮาไปเลี้ยงควาย เฮาหาควายเฮาเบิ่งมันไหนเนาะ คือแนวบ่เห็น
เออ
มานี่ มันลงไปนอนในบวก บวกมันไง เออ ควายเฮาก็นอนอยู่หั่น มันไปเบิ่งห้วย ห้วยมันนอนอยู่นี่ ว้าย มันนอนเป็น มันบ่มีน้ำเด้ เออ มันก็นอนในบวก เฮาก็แนมเห็นแต่หัวมันจังซี่กับเขามัน เออ กับเขามัน ควายเฮาหลายโตเด้ มันไปนอนในบวก เฮาก็ว่ามันอยู่แล้ว อยู่ในบวก
อยู่แล้ว เลขอยู่แล้ว 91 นี่อยู่แล้ว
เออ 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 บ่ เก้าหนึ่งนี่จะจังได๋เฮ็ดกับอันนั้นอีน้อยสองคนนี่
เออ เสี่ยง 91 ไว้
เออ เก้า เออ ก็นุ่งว่ามาบ้านนี้ก็ไปเลี้ยงควายนี่ล่ะ ไปเห็นควายมัน อันนั้นมันนอนอยู่ในบวก ว่าจะควายมันเสีย เออ บัดนี้ค่ำมานิดหน่อยมันก็บ่หนี บ่หนีบ้า ไอ้ใจเย็นว่าค่ำมามันก็นอนซะแล้ว ห้วย กูสิลักสิหีนอนหลับก่อนนะ คิดว่าแล้ว โอ้ย โอ้ย เป็นแต่จังซี่ซะเนาะ
เออ ครับ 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 ว่าเป็นแป้นเลยแหละ เออ เป็นแป้นเลย
นอนหลับก่อนนะ
เออ
มันก็เฮ็ดค่อยๆ แล้ว
เออ เออ
บ่ได้เฮ็ดแฮง เออ มันจะเข้าแต่แค่
ปลายมัน
หัวปลายควาย
เออ เออ
เออ ก็เนี่ยนอนมันก็ มันบ่ มันหูบ่ใหญ่คือคนใหญ่เนาะ
เออ
เออ มันก็เฮ็ดลักเฮ็ดค่อยๆ
เออ ค่อยๆ
เออ มากันแล้ว มันก็ปกไว้
เออ เออ
มากันมาเห็นอีกคนที่สองก็เข้าซ้ำกัน เออ นั่นเขามันก็บ่เข้า
เออ
เออ บาดนี้ไปมันก็น้ำมันเข้าไปอันถึงหีมันก็ยืงเนาะ
ครับครับครับพ่อใหญ่
เออมันก็ยืงขึ้นมันก็ตึงขึ้น
เลขมันสิอยู่เหรอที่พ่อใหญ่
เออเออนั่นแล้ว
91นี่มันผมว่ามันอยู่เหรอเด้นี่
มาเขาก็ว่าจังซั่นแหล้ว
เนาะ
ใจแต่ว่ามันหากบ่แม่น อันนั้นเลขได้ลงเอานะ
อืมมันเป็นเลขความฝัน
เออ อืม
จังว่าบ่ใครมั่นใจแฮงส่ำใด
เออ เออ
อ๋อ
มันก็ว่าบ่มั่นใจนำจังซี่มันบ่ได้สิ่งได้ของ
อืม อื
เออนี่ล่ะเจ้าว่าปันว่าอันนั้น
มๆๆๆ
ไปถึงคุ้ยก็อยู่ในบวกเออว่าเลขมันอยู่แล้ว
อืมๆๆว่าเลขอยู่แท้ๆ
เออเขาก็ว่ามันอยู่ว่า
อืม 91 นี่แหละอยู่แล้วแหละ
เออ เออ
เนาะ
เออ
อ่า
นี่ล่ะ
เดี๋ยวสิบอกพ่อใหญ่เด้อเลขพ่อใหญ่เด้อสิมี30กลับนำแน่ตัวนี้กลับนำแน่ 3003แล้วก็มีบน
เออแต่ว่าบน เออบนตัวมันคนเฮาก็ว่าอันนั้น
เลขตัวนี้สิอยู่เทิงๆ
เออเออ
อยู่บน
เออ
แล้วก็91
เออ
สิอยู่ทางล่าง
เออข้างล่างนี่อีน้อยๆก็นอนอยู่ในดินก็อยู่ล่าง
อืม อยู่ล่าง
เออจังว่าสิคิดจังได๋ว่าอันนั้น
ครับ เออ
เออ23บ่
แล้วก็ ตัวรอง ตัวนี้ตัวเป็นตัวรองได้23นี่
อีหยัง เออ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 เจ้าได้
เออตัวรอง เลขทั้งหมดมีอยู่3คู่
เออมีอยู่3คู่
ครับมีอยู่3คู่
อืม
มีเก่ามี30 91แล้วก็
มา เฮา
23นะครับ
บอกว่าเฮาเข้าเชียงเมืองก็ว่าเฮาขอเขาก็ว่าเฮาลงเอานี่
อ่า ขอ
มาคัน
อืมอืมอืม
มันให้เฮามั่นใจแฮงเด้
เออเออเออ
เออ
เออเออ
แม่นบ่
เออเออ
คันเฮาจังขันหางสิ
อืม
คันมันเข้า
ถูกเลย
มันเข้าในน้ำมนต์หรือว่ามันเข้ามันผันกลางคืนเนี่ยโอ้ตอนนี้เฮามั่นใจ
อืม อ
เอือแล้วแต่เฮาสิตีถือหรือบ่ถือเท่าล่ะ
ม อืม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 
คันมันให้ตัวเลขนี่บ่พลาดเลย
อืมอืมอืม
เออคันมันให้เป็นตัวเลขแดงจึงครึ่งอยู่เนี่ย
อืมอืมอืม
บ่พลาด
อืมอืม
บ่ได้ตียากเลย
อืมอืมอืม
บ่แม่นเลขนี่ก็บ่แม่นเลข
อืม
มันให้หลายโต
อืมอืมอืม
เออมันให้ตัวเดียว
อ
เออืคู่เดียวเลขเฮามันเบิ่งง่าย
มครับ เบิ่งง่าย
เออ แบบนี่แหละจะว่าบัดมันเบิ่งง่ายคือว่า คนสองคนนอนนี่ล่ะปัดไปให้มัน นี่ล่ะจะว่ามันอันนั้นที่ปัญหามันบ่อยากออกปานใด
อืมครับครับเพี้ยนฝันเห็นหยังเกาะ
อืม
ข้อยฝันเห็นตำรวจกับทหารไล่ข้อย
ตำรวจกับทหารไล่
เออ เออมันเคยถือได้เพียง
ง้อ บ่
กัน
ผมว่าแม่น9130สิอยู่เหรอติซั่นน่ะ
จักแล้วแต่ว่าบัดนี้เบิ่งก่อนบัดนี้มันไปเลี้ยงอันนั้นหัวหมูหมู่บ้าน
เนาะ อ๋อ
มันได้เลขหยังก็
ได้อันนั้นอีหยังวะ
อืม
745แตกเครื่องเลยเด้แตกกลางเลย
ธูปแตกเลย745อ๋อไปเลี้ยงหัวหมูธูปแตก745อ่ะ อืม
ได้แล้วบ่
ได้แล้วครับผม โอ้พ่อใหญ่เขียนลงแล้วเด้อดินประเทศนี้
โอ้ยมัน
โค้งสุดท้ายเลข โอ้เลขคือตัวงามแท้ เลขนี่เลข โอ้ เลข 9 บ่พ่อใหญ่นี่ 9 โอ้
เออมันเก่า
ตัวใหญ่แฮงงวดนี้
ฮะ
ตัวใหญ่แฮงครับ
เออ
เอา
นี่ใกล้ๆกันบ่นี่
ครับ ไก่ครับผม
นี่พี่เชษ
แม่นครับ ไก่ครับ โอ้ หนึ่ง หนึ่งเหรอครับ เอา ขีดเส้นใต้ให้พร้อม ตัวนี้แหละ อยู่
โอ้ย เออ อย่าให้เคลื่อน อย่าให้หนีไปทางอื่นเลย
ครับ
ก็นี่ละ
ครับ
เป็นเลขล่างเด้อ
ตัวนี้เป็นเลขล่าง
เออ เป็นเลขล่าง
ครับ
บ้านนี้
สิเขียนเลขบนบ่พ่อใหญ่ บ่ใช่นี่
บ่ เออ โตถาม บ่ โต 0 ถาม
ครับ
30 นี่
ครับ
เออ เป็นเลขบน
สิให้ออกเลขบน
เออ
เอาเขียนลงเลยพ่อใหญ่ เลขบน เอาขยับมาทางพี้
เอาขึ้นเทิงเก่า
เอาขึ้นเทิงเลย โอ้ มันต้องอยู่บน มันต้องขึ้นเทิง เอาขยับมาได้ ขยับมา โอ้ เลขบน เลขบน
เออ
เลขบน ปื๊ด อยู่บนแท้ โอ้ มันตัวใหญ่คักแท้งวดนี้ ใกล้กันครับ
เออ อันนี้ เออ เอา เออ ใกล้อยู่ เอา
โอ้ ตัวใหญ่แฮงงวดนี้
เอาใหญ่ๆ อะ
เอาบักใหญ่ๆ มันก็สิอยู่ เออ พ่อใหญ่
มานี่ ฮะ อันนี้เด็กน้อยสองคนเอาบ่
เอาครับผม เอาใกล้ๆ กันนี่ล่ะ เอา
เอาตัวนี้ไม่ล้าง มันต้องมันอยู่ใต้
โอ้ ต้องอยู่ใต้อีก
เออ เออ
ตัวนี้อยู่ล่างบ่พ่อใหญ่ เอาอยู่ใต้เลยเก่า
บ่ ตัวนี้เอาใส่ได้บัดนี้ เอา
บัก
เอา 23 บ่
ครับผม
ฮะ
ครับพ่อใหญ่
บ่แม่ ไอ้จำมาจำกันมันสิมาที่ไหนวะ
มัก 23 ครับ เอาให้มันอยู่ได้ตัวนี้ เอา
เอา
เอา เออ เออ นั่นล่ะ เอา
ครับพี่บ่
ครับ
เออ สองบ่
ครับ เอา บ่เป็นหยัง เอา สอง เอา โอ้ เขียนยังเลขงามแท้ เอา ทับเลขเก้าบ่หน่อยจักหน่อยหนึ่ง เอา ทับไว้ ทับไว้นี่อยู่ สาม เออ
สามเด้อ
ครับ อยู่แล้วบัดเทื่อนี้
เอาอยู่เด้อ
อยู่ เอา เอา
ให้ลาภให้รวยเด้อ
ครับผม
ให้ถูกหวยรวยเบอร์เด้อบัด
ครับ อยู่แล้วแม่นบ่พ่อใหญ่บัดเทื่อนี้
เออ
อยู่แล้วเนาะ
เออ อยู่แล้ว
อยู่แล้วครับอยู่แล้ว
เออ ปีเนี่ยจะว่ามันสิออกบ่ มันจังบ่ฝัน มันจะบ่ให้เฮานอน
เออ
เบิดคืนสอดแจ้ง
เออ
สองคืนมา
สองคืนแล้ว
บ่หลับเลย
ฝันเห็นแต่
ฮะ
ฝันเห็นแต่อันนั้นบ่
บ่ ต้นนี้มันจังหางดอก ต้นนี้มันหลังหางดอก
เออ
มันหลังหางดอก
เออ
ว้า โอ้ย ฟังม่วนอยู่เนาะ
ม่วนครับ ม่วนครับ
โอ้ย เฮาก็ว่า มันบ่เมือบ้านเจ้าเนาะ โอ้ย เจ้าของก็คิดอย่างเดียวแล้ว
คิดอย่างเดียวมัน
กูว่ากูสิ
โอ้ย บัก 30
จ้า เออ
30 มานี่บัก 91 ตัวนี้ก็ 23 เอา เมียนตามนี้ละเนาะพ่อใหญ่เนาะ เอาตามนี้ละ งวดนี้
อาจารย์เนี่ย
ครับ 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 ฮะ
เฮาคันแม่นเว้านำ เฮาอยากให้มีคนแปลนำกันหลายๆ คนนะปัญหา
123 แล้วพ่อใหญ่
เบอร์ หนึ่ง เออ
1 2 3
เออ มาเขียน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 หนึ่งไปอีกกันนะ
สามตัว โอ้อยากได้เลขสามตัวนำ1 2 3เอาเลยพ่อใหญ่
ใช่บันได
นี่
นี่เราก็คุ้ยมันก็นอนอยู่ในบวกกับใกล้ๆบัน
ครับ
เฮาเห็นกันเด็กหน่อยนี่ได
ครับ
เออใช่
โอ้ยเพราะว่าได้เฮ็ดแล้วเลขมันถูกแล้ว
เลขมันถือแล้วได้หนึ่งเอาบัก 1 2 3เข้ามาไว้อยากให้สามตัว
บ่แม่นคิดพลิก
เออขีดลงหันละ
ขีดลงหมองนี้เลยพ่อใหญ่เอาขีดหนึ่งต่อหน้าสองนี่นะเอา
เออนั่นล่ะ
นี่
เออ
นี่
เออ นี่
1 2 3
หนึ่งหนึ่ง เออ ก็ถึงเลขสามตัวนั้นจะปีบไปแก
มันจังสิได้หลายเนาะพ่อใหญ่
เออบาทหนึ่งเป็น40,000พุ่น
เออ ได้40,000เลย
เอ้ย
เพิ่ม1 2 3เข้าไปอีก
เออ
<laughs> แต่ว่าเลขโตเต็งๆเลยกับบัก91เนาะพ่อใหญ่ บัก91กับโตเต็ง
เออ
อีตี้อีตี้
นี่เจ้าตัวนี้เขาว่ากะสิดีได้ไอ้1 1 2 3เนี่ย
2 1 2 3ก็ดี
นี่ตัวได้เห็ด
เออ
เออก็ว่าเห็ดคักไก่เติบอยู่
เออเออเออ
เออ ก็ว่าคักไก่เติบ
คักหลายเติบ
มันนี่ก็คุ้ยกันนอนอยู่ข้างๆกันกับบ่ไก่
ครับครับ
เออเขาว่ามันบ่หนี
เด็กอยู่แล้วพ่อใหญ่เด็กอยู่แล้ว
เออ
นี่
โอ้ยน้องบอก
เลขพ่อใหญ่เขียน 1 30แล้วก็
นะมันบ่ซื้อนะมันพอได้ใช้นี่แน่ บอกมันแน่
91
คนบ่มีโชคพ่อใหญ่เอ้ยบอกได้ก็บ่ซื้อได้
แล้วก็ 1 2 3
เคยบ่ได้
นะครับ เลขพ่อใหญ่โล
บอกมันมันก็ถามอยู่บอกมันร้านทั้งเฒ่าแก่ทั้งกรุงเทพให้เงินมาว่าซื้อเลขซื้อก็ให้มันออกเด้อเลขที่ซื้ออยู่นี่เนี่ยเลขที่ได้มาเออ
เออ ครับ
เลขได้มานี่ก็จะเงินเพิ่นให้มาก็สิซื้อเลขนี่ล่ะสา
ครับสาธุสาธุ
ธุ เออ
อ่ะ
ให้มีโชคลาภได้มาที่มาเด้
พี่น้องให้
อ
เงินพ่อใหญ่มาพ่อใหญ่ก็อวยพรให้แล้วเด้
จะเริ่มให้พูดคำพูดคำพูดเออเด้อที่หมดเลย
อ สาธุ สาธุ
เงินสิหามาได้ก็อย่าให้มันหนีง่ายเด้อให้มันพา สาพาดีที่หยังก็ให้ได้ลาภได้รวยเด้
ครับสาธุพ่อใหญ่
อก็ได้ดอกกำไร ได้ถึงเด้อถ้ามาค้าขึ้นให้พี่น้องให้ได้เพิ่งได้ยิ่ง
สาธุสาธุ สาธุ
มาหากันนี่ก็ให้คำให้คูณ
สาธุพ่อใหญ่
มาซื้อน้ำใดก็มาหาเลขน้ำใดก็ให้ถึงยามนั้นเด้อ
ครับสาธุ
สุขังพลังให้ยังดีคือเก่าเด้อสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุครับ <laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสารอีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้น้ำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดน้ำครับ ลงคลิปย่ำได้ทันสิบ่พลาดคลิปแล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณครับ